กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนนะจ๊ะเด้อบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวเด้อจ้า แล้วก็ผู้ที่อยู่ต่างประเทศนำเด้อจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสาวสวรรค์จ้า มื้อนี้สาวแก้วก็พาทุกคนมาย่างห้างเนาะจ้ะเนาะห้าง เอ็มสเฟียร์เพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะห้างเปิดใหม่ของเพิ่นเนาะเปิดได้ประมาณเดือนกว่าๆหรือว่าสองเดือนเนี่ยจ้ะเนาะประมาณนั้นเนาะจ้ะเนาะเฮาก็สิไปเบิ่งบรรยากาศในห้างเลยเนาะจ้ะเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะไปกันเลยนะจ้า จ้านี่เฮาก็ย่างเข้ามาข้างในห้างแล้วเนาะจ้ะเนาะก็สิมีเสียงเพลงแหน่เด้อจ้ะเด้อเพราะว่าใกล้วันคริสต์มาสแล้วเนาะจ้ะเนาะ โอ้พ่อแม่พี่น้อง สวยงามคักขนาดเนาะจ้ะเนาะ โอ้นี่ก็สิเป็นอิหยังอะโทรรวยคักรวยแน่เนาะจ้ะเนาะ โทรทัศน์เพิ่นอันปะไว้ให้ ให้คนย่างเข้าย่างออกได้เสยเนาะทุกคนมื้อนี้กว่าจอบักใหญ่หนึ่งสร้างเฮ็ด เก่งคักเก่งแน่เนาะจ้ะเนาะแบบเบิ่งแหน่ไฟเพิ่นก็แบบ เขาเอิ้นหยังเจียวจอ จอ แอล อี ดี เนาะจ้ะเนาะว่าซั่นซะเออ
หรือว่าโทรทัศน์ใหญ่
หรือว่าโทรทัศน์ใหญ่ส่วนหลายสาวแก้วสิเอิ้นโทรทัศน์ใหญ่เนาะจ้ะเนาะเบิ่งแหน่กว่าป๊า
งามนะ
งามคักงามแน่เพิ่นเฮ็ดแบบ
เป็นห้างเปิดใหม่อะ
เออห้างเปิดใหม่ที่แบบว่าบ่คือไผเนาะแปลกไปเนาะจ้ะเนาะแปลกหมู่ว่าซั่นซะไฮไลต์ของห้างเพิ่นเนาะจ้ะเบิ่งแหน่ก็อู้ยไฟเพิ่นน่ะ ขึ้นตัวนั้นขึ้นเป็นอันชื่อห้างเพิ่นหั้นแหละเนาะจ้ะทุกคน สลับไฟแสงสีกันไปมาสวยงามขนาดเนาะจ้ะเนาะเบิ่งแหน่ก็เออคนก็มาย่างหลายเดะแบบว่า
คนก็หลายเนาะ
เป็นห้างเปิดใหม่เนาะคนก็มาใช้บริการหลายเบิ่งแหน่กว่า เออข้างๆเลยคือต้อนรับปีใหม่เนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ก็ร้านห้องร้านอาหารเพิ่นก็เบิ่งน่ะป๊างามคักงามแน่เนาะจ้ะเนาะ สาวแก้วก็สิได้ย่างเบิ่งใกล้ๆแถวนี้เนาะจ้ะเนาะเข้าไปก็เบิ่งแหน่กว่า
แบบบ่ย้านแตกเลย
เออเบิ่งแหน่กว่าคนโอ้ยคนหลายคักหลายแน่เนาะจ้ะเบิ่งแหน่กว่า ย่างแบบบ่ต้องย้านอัน ย้านจออันแตกเลยนะจ๊ะทุกคนเนาะเบิ่งแหน่กว่า รองรับได้เป็นอันสี่ห้าสิบคนเพิ่นย่างบาดเดียวเนาะจ้ะเนาะเบิ่งแหน่กว่าว้า งามคักงามแน่เนาะจ้า คืออย่างอันอันพรมแดงเพิ่นก็ปูตั้งแต่อันสกายวอล์กพู้นเนาะทุกคนเนาะที่สาวแก้วเห็นเนาะแบบปูยาวเลยคือห้างเพิ่นสามสี่ห้างติดต่อกันนี่เพิ่นปูสักเพิ่นปูพรมแดงให้อันนักท่องเที่ยวบ่หรือว่าคนมาย่างห้างเพิ่นนี่ย่างสุดอันสุดห้างสุดอันสายหูสายตาสุดสะพานลอยสุดสกายวอล์กเลยเนาะจ้ะเนาะทุกคนเบิ่งแหน่อู้สีสันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมางามขนาดเนาะจ้าเบิ่งแหน่กว่า ป๊าดตื่นตาตื่นใจคักเนาะจ้ะเนาะ คือแบบว่าคนนี่มาย่างหลายขนาดแล้วเพิ่นก็ตบแต่งนี่สวยงามเนาะจ้ะเนาะ เออ มื้อนี้ก็วันหยุดเนาะจ้ะทุกคนเนาะคนก็หลายหลายเนาะจ้ะเนาะ อืม อ้อมแอ้มเพิ่น
เฮาพาเพิ่นไปย่างเบิ่งข้างล่างนำ
เอ่ออ้อมแอ้มเพิ่นก็สิปลูกอันต้นหมอกต้นไม้เนาะจ้ะเนาะแบบเป็นธรรมชาติคงความเป็นธรรมชาติสวยงาม
เปลี่ยนสีได้งาม
เขียว เออ คืออย่างอัน แอล อี ดี เพิ่นโง่มาหา แอล อี ดี เพิ่นอีกเนาะ แอล อี ดี เพิ่นก็เปลี่ยนสีสลับไปสลับมาเบิ่งแหน่กว่า ตื่นตาตื่นใจขนาดเนาะจ้า เบิ่งแหน่พี่น้องว่าต้นหยังเนี่ยต้นบอนบ่หรือต้นเผือกเนาะจ้ะเนาะใหญ่คักใหญ่แน่เนาะจ้ะเนาะกลางห้างเลยเนาะจ้า อันนี้
งาม
อันนี้ก็สิเป็นหน้าห้างเพิ่นเนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะงามคักงามแน่เนาะจ้ะเนาะป๊ามื้อนี้เพิ่นประดบประดับประดาในห้างเพิ่นน่ะบ่มีงามแท้ๆเบิ่งแหน่ค่ะป๊าสาวแก้วก็บ่ได้เข้าไปเนาะจ้ะเนาะเสียงเพลงหลายเนาะจ้ะทุกคน ถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้เบิ่งกันแล้วกันเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าข้างในนี่บอกเลยว่าสวยงามขนาดเนาะจ้าพุ่นน่ะขนาดว่าข้างทางพี่น้องเว้าบ่เว้าบ่ได้เนาะจ้ะเนาะโทรทัศน์หลายแรงเนาะจ้ะเนาะคืออันจุดนี่คือเออบ่เว้าบ่ได้เนาะจ้ะเนาะมันมันต้องมีมึงแน่กว่า
เปิดไว้ทั้งกลางเว็น ยังบ่ค่ำเลยนะ ตอนนี้เวลาจักโมง
เออ ขนาดว่าตอนนี้บ่ทันได้ค่ำเนาะจ้ะเนาะประมาณห้าโมงสี่หกโมงนี่แหละประมาณน่ะอ่าเห็นบ่เออประมาณห้าโมงเนาะจ้ะเนาะมื้อนั้นเพิ่นยังเปิดแล้วมื้อนี้เปิดไฟเปิดโทรทัศน์ให้เบิ่งเบิดมื้อเบิดเว็นเนาะจ้ะเนาะ
สวยงาม
ว่าเด้อเออคืออย่างคนเพิ่นก็หลายหลายมาย่างเนาะจ้ะเนาะทุกคนเบิ่งแหน่กว่าอันหยังต้นคริสต์มาสเพิ่นน่ะงามคักงามแน่มื้อนี้เพิ่นประดับไฟอันแสงสีเพิ่นน่ะหลากหลายขนาดเนาะจ้ะเนาะแบบเก่งคักขนาดไอเดียบรรเจิดแรงเนาะจ้ะเนาะทุกคนอันที่ว่าเพิ่นอันเฮ็ดไฟเฮ็ดอันนี้ก็ได้แบบว่างามคักเนาะจ้ะเนาะสลับสีแบบใดแบบเข้ากันขนาดเนาะจ้างามคักงามแน่ห้างเพิ่นนี่มีประมาณสามชั้นเนาะจ้ะทุกคนเนาะสามหรือสี่นี่แหละอันนี้ชั้นล่างหนึ่งสองสามสี่น่าสิมีสี่ชั้นเนาะจ้ะทุกคนเนาะห้างเพิ่นเนาะใหญ่พ่อพี่น้องใหญ่เป็นตามาคนก็หลายคักหลายแน่เนาะจ้ะเนาะเบิ่งแหน่กว่าขนาดว่าฟุตบาทของเพิ่นนี่นะเบิ่งแหน่เบิ่งฟุตบาทย่างข้างนอกยังสะอาดสะอ้านเนาะจ้ะเนาะคนก็หลายเบิ่งแหน่กว่าแต่ละจุดอะนะเบิ่งแหน่กว่า
ไร้ขยะเลย
เออบ่มีขี้เหงื่อบ่มีอัน
ขนาดว่าคนเป็น
เออ
เป็นนับบ่ได้คนเป็นหมื่นเป็นแสน
เออขนาดคนมาย่างมื้อหนึ่งเป็นอันเป็นร้อยเป็นพันแนมไปตามฟุตบาทเพิ่นนี่บ่มีขี้เหงื่อเลยเนาะทุกคนเนาะสะอาดสะอ้านว่าซั่นซะเบิ่งแหน่กว่ามันก็เป็นอัน เป็นที่น่าอันประทับใจแรงเนาะจ้างามคักงามแน่ห้างเพิ่นก็ได้คืออย่างถนนหนทางเพิ่นก็ดี สวยงามเนาะจ้ะเนาะรถราเพิ่นก็ขับขี่สะดวกสบายไปมาก็มีกฎระเบียบวินัยในการขับขี่จราจรเนาะจ้ะเนาะอู้ยก็คืออันบ้านเมืองเพิ่นเนาะจ้ะเนาะอิจฉาแรงเนาะจ้ะเนาะสาวแก้วอิจฉาแรงอิจฉาบ้านเมืองเพิ่นเนาะจ้าทุกคน คืออย่างตามข้างข้างนอกนี่เนาะเพิ่นก็สิปลูกต้นไม้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะปลูกต้นไม้อันประดับประดาเนาะจ้ะเนาะนี่บ่าวมิตรเลาก็เมื่อยแล้วเลานั่งท่าแล้วเนาะจ้ะเนาะบ่าวมิตรนี่อันนี้ต้นหยังบ่าวมิตรคือต้นผักชี
ซี่ฝรั่ง
ผักหอมเปย์บ่แม่นผักหอมป้อมเนาะผักหอมป้อมแล้วมันแก่
หอมฝรั่ง
เบิ่งเด้อหอมแม่นบ่โอ๊ยหอมแม่นคือผักหอมป้อมแหละตอนแก่พี่น้องเอ้ยตอนมันแก่แล้วมันสิเป็นแนวนี้เนาะแม่นแล้วหอมๆเนาะจ้ะเนาะ แหน่ดอกไม้ดอกตอกเพิ่นก็หลายชนิดเนาะจ้ะทุกคนเนาะเพิ่นเอามาปลูกเนาะ โหความอันสวยสดงดงามของอันฟุตบาทเพิ่นบ่หรือว่าอันตัวมันข้างๆเพิ่นเนาะเพิ่นประดับประดาห้างเพิ่นเนาะว่าซั่นจ้ะดอกไม้ใบไม้สีแดงสีเขียวสลับกันแบบงามขนาดเนาะจ้า อันนี้ก็บรรยากาศหน้าห้างเพิ่นเนาะจ้ะเนาะในบ่คนเพิ่นก็มาถ่ายรูปหลายหลายเนาะจ้ะเนาะเพิ่นพาลูกพาหลานออกมาเที่ยวห้างมาย่างห้างใหม่เนาะธรรมดาแหละห้างใหม่ไผก็อยากมาย่างเนาะจ้า งามคักโอ้ยลมเย็นๆเย็นสบายแรงเนาะจ้ะทุกคน บรรยากาศหาข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะเย็นสบายเนาะจ้ะเนาะแม่ค่ะ มีลิฟต์อีกเด้อจ้าคุณลิฟต์เพิ่นเนาะขึ้นลงขึ้นลงเพิ่นน่ะสะดวกสบายขนาดเนาะจ้ะเนาะ บอกเลยว่าห้างเพิ่นนี่สวยงามเนาะคันแนวมานี่บ่ผิดหวังเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศห้างเพิ่น สวยงามทุกจุดต้องมีโทรทัศน์ทีวีเนาะจ้ะเนาะขนาดว่าในห้างนี่นะย่างเข้าไปยังยังมีโทรทัศน์ให้เหยียบเนาะจ้ะเนาะ <laughs> มีทีวีให้ย่างเนาะจ้ะเนาะโอ้เก่งคักเก่งแน่เนาะจ้ะเนาะประเทศไทยเนาะจ้า เพิ่นปลูกต้นหมอกต้นไม้ สวยงามเนาะจ้ะเนาะแต่ละจุดของเพิ่น คนมาถ่ายรูปหลายหลายเนาะจ้ะทุกคนเนาะ เพราะว่ามันงามเบิ่งแหน่จ้ะเนาะงามสุดเบิ่งแหน่ก็ มามาเบิ่งใกล้ๆแฮ่งต้นใหญ่เบิ่งแหน่กว่า ไฟเพิ่นน่ะงามคักงามแน่เพิ่นเฮ็ดก็ได้เนาะจ้ะเนาะต้อนรับปีใหม่ต้อนรับอันคริสต์มาสเออคันแนวว่ากลางคืนค่ำแน่นี่เพิ่นแฮ่งสิเปิดไฟในต้นไม้เนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็มีดอกไฟแต่ว่าเพิ่นบ่ทันเปิดครบสุดว่าซั่นจ้ะเออ มีทางเข้าทางออกสองสามทางพู้นเนาะแบบว่าหลายทางขนาดนั้นทุกคนเนาะ เออแต่ละอันทางเข้าเพิ่นเนาะจ้ะเนาะแบบใหญ่ขนาดจ้ะอันนี้ก็สิเป็นทางเข้าอีกเนาะจ้ะเนาะทางออกหรือทางเข้าเข้าได้เบิดสองทางเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นทางติดถนนที่ว่าเข้าได้เออ ฝั่งนั้นก็น่าสิเป็นห้างเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าบ่รู้ว่าห้างอิหยังเนาะสาวแก้วก็บ่รู้เนาะจ้ะเนาะ เอส สามสิบเอ็ด คืออะไรไม่รู้เนาะจ้ะเนาะ ผู้ตัวเทิงพู้นเนาะจักอันอ่านว่าได้ เอส สามสิบเอ็ด คือก็บ่แน่ใจเนาะจ้ะเนาะ ยามแนมเข้าไปนี่คือฟืนไฟเพิ่นนี่รุ่งเรืองขนาดสะอาดสะอ้านเพิ่นประดับประดาโคมฟอกโคมไฟแบบ หลากหลายสีงามคักเนาะจ้า แน่กว่า บ่ได้ย้องเพิ่นเด้อเด้อขนาดว่าห้างเปิดใหม่คนยังเต็มขนาดนี้เนาะจ้ะเนาะเปิดประมาณได้ประมาณเดือนกว่าหรือว่าใกล้ๆสิสองเดือนนี่เนาะจ้ะคะแนนสาวแก้วจำบ่ผิดเนาะจ้ะเนาะประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะทุกคน อืม ข้างๆอ้อมก็เบิ่งแหน่กว่า แนมเบิ่งทางเข้าทางย่างสะอาดสะอ้านแรงแรงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดได้จั่งใดเนาะว่าซั้นซะ คนย่างมื้อละแสนมื้อละพันมื้อละพันมื้อละหมื่นว่าซั้นซะ ก็ยังสะอาดสะอ้านบ่แม่นว่าแนมก็แนมไปขนาดบ่มีฮอดถังขยะให้เห็นนี่จักถังขยะเพิ่นเอาไว้วางเสียแหละ เออบ่เห็นฮอดถังขยะ แต่ว่า ขี้เหงื่อบ่มีจักชิ้นเนาะจ้ะเนาะว่าซั้นซะ อันแบบว่านับถือเพิ่นแรงเนาะจ้ะเนาะแบบว่าชื่นชื่นชมชมเชยเพิ่นแรงเนาะจ้ะเนาะแบบว่าคนไทย มีระเบียบวินัยแล้วก็รักษาความสะอาดช่วยกันเนาะจ้ะเนาะถึงว่าต่างชาติต่างเมืองมาเพิ่นก็เฮ็ดตามเนาะจ้ะเนาะแม้กระทั่งตัวสาวแก้วเองเนาะจ้ะเนาะเราก็เฮ็ดตามเพิ่นเนาะจ้ะเนาะถิ้มขี้ถิ้มขี้เหงื่อขี้ยุกเราก็ถิ้มเป็นบ่อนเนาะจ้ะเนาะแบบว่ารักษาความสะอาดช่วยบ้านช่วยเมืองเพิ่นเนาะจ้ะเนาะเรามาอยู่บ้านเพิ่นเมืองตนเราก็ต้อง เฮ็ดคือเพิ่นเนาะจ้ะเนาะเราก็สิได้อยู่นำเพิ่นแบบอัน อ่าสบายใจเนาะจ้ะเนาะแล้วก็เพิ่นอยู่เพิ่นก็รักเพิ่นก็แพงเนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเนาะว่าซั้นซะ สวยงามขนาดเนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็คืออันเป็นห้างเปิดใหม่ของ เอ็มสเฟียร์ เนาะจ้ะเนาะทุก จ้าจั่งใดเนาะจ้ะเนาะคลิปสาวแก้วพาย่างห้าง เอ็มสเฟียร์ ก็พาเบิ่งรอบๆห้างแหละเนาะจ้ะเนาะคันแนวว่ามักคลิปนี้ก็กดไลก์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาวลาวสาวสะหวันแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเพื่อให้สาวแก้วมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะเนาะและอีกอย่างเบิ่งโฆษณาให้สาวแก้วแหน่เด้อจ้ะเด้ออย่าข้ามโฆษณาเด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังช่องสาวลาวสาวสะหวันจ้า